Continuing Review ส่วนต่อมาในส่วนที่ 3 เราเรียกว่า Safety Report หากมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ร้ายแรง หรือเราเรียกว่า Serious Adverse Event หรือ SAE ตามคำนิยามของ SAE คือเหตุการณ์อะไรบ้าง เหตุการณ์ที่จะเป็นไปตามคำนิยามของ SAE หรือ Serious Adverse Event ได้แก่เหตุการณ์ที่ทำให้อาสาสมัครเสียชีวิต หรือเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายคุกคามต่อชีวิตของอาสาสมัคร หรือทำให้อาสาสมัครต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือนอนโรงพยาบาลนานขึ้น หรือทำให้อาสาสมัครทุพพลภาพ เกิดความพิการอย่างถาวร หรือโครงการที่ทำให้อาสาสมัคร เกิดความพิการหรือความผิดปกติแต่กำเนิด ซึ่งหากมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ผู้วิจัยจะต้องมีการส่งรายงานความปลอดภัย ให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์พิจารณา ทั้งนี้สำหรับเหตุการณ์ที่เป็น Serious Adverse Event หรือ SAE และเกิดขึ้นในสถาบันที่ผู้วิจัยทำการวิจัยอยู่นั้น จะต้องรายงานให้คณะกรรมการทราบทันทีภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากที่ผู้วิจัยรับทราบ แต่หากเป็นเหตุการณ์ชนิด SAE ที่เกิดกับอาสาสมัคร แต่ไม่ทำให้อาสาสมัครเสียชีวิต ผู้วิจัยควรจะต้องรายงานให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ทราบภายใน 7 วันปฏิทิน หลังจากที่ผู้วิจัยรับทราบ รายงานอีกประเภทหนึ่งที่ผู้วิจัยจะต้องส่งให้คณะกรรมการพิจารณา เราเรียกว่าซูซ่า ซึ่งหมายความว่ามีการเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้นในสถาบันที่ทำการวิจัยนั้น ทั้งนี้หากเป็นซูซ่าที่เกิดนอกสถาบัน ในบางครั้งผู้ให้ทุนวิจัยจะทำในลักษณะเป็น line listing เพื่อรายงานต่อคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัย เป็นแต่ละช่วงระยะเวลา เช่น ทุก 3 เดือน 6 เดือน เป็นต้น โดยสรุปในการรายงานในเรื่องของความปลอดภัย หากเป็น Serious Adverse Event ที่เกิดขึ้นในสถาบัน ผู้ที่รายงานก็คือผู้วิจัย ซึ่งหากเหตุการณ์นั้นทำให้อาสาสมัครเสียชีวิต ผู้วิจัยจะต้องรายงานทันทีภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากที่ทราบเหตุการณ์ แต่หากเป็น SAE แต่ เหตุการณ์นั้นไม่ได้ทำให้อาสาสมัครเสียชีวิต ผู้วิจัยจะต้องรายงานทันทีภายใน 7 วันปฏิทินหลังจากที่ทราบเหตุการณ์ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของซูซ่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกสถาบัน หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ชนิดร้ายแรงที่เกิดขึ้นนอกสถาบัน รวมทั้งรายงานความปลอดภัยจากคณะกรรมการกลางอิสระ เหล่านี้จะต้องถูกส่งให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ ผ่านทางผู้ให้ทุนวิจัย ซึ่งในหลักการพิจารณารายงานความปลอดภัยนั้น เราก็จะพิจารณาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับโครงการวิจัย และอะไรที่เป็นสาเหตุของการเกิดอาการไม่พึงประสงค์ในครั้งนี้ พิจารณาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วย ความถี่ของการเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ ข้อพิจารณาและการดำเนินการของผู้วิจัย และผู้สนับสนุนให้ทุนวิจัย และนอกจากนี้ หากเหตุการณ์นั้นยังเกิดขึ้นต่อเนื่องกับอาสาสมัครคนนั้นซึ่งยังไม่ถูก resolve ผู้วิจัยหรือผู้สนับสนุนโครงการวิจัย จะต้องมีการส่งรายงาน follow up ให้แก่คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ จนกว่ากรณีการเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ชนิดร้ายแรงนั้นจะเสร็จสิ้น